มีใครอยากจัดตลาดนัดใน Brookhaven กันไหมครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาจัดตลาดใน Brookhaven กดติดตามช่องนี้เอาไว้เลยนะครับกดหัวใจคลิปนี้ด้วยนะคอมเมนต์นะครับว่าอยากเข้ามาเล่นเพราะอะไร เพราะว่าพี่จะพาทุกคนไปเล่นจัดตลาดซ่อนแอบกีฬาสีกันใน Brookhaven ในไลฟ์สดนะครับช่องนี้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับตลาดนัดใน Brookhaven มีอะไรบ้าง มีทั้งร้านขายรถบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้เลยครับร้านขายเสื้อผ้าเวทีหมอลำและอื่นๆนะครับที่น้องๆอยากจะเข้ามาจัดและเป็นส่วนร่วมในไลฟ์สดของเรานะครับในไลฟ์สดจะมีให้น้องๆนะครับกดเข้าเซิร์ฟมาจัดตลาดด้วยกันน้องๆคนไหนที่อยากจะเข้ามาก็ทำตามที่พี่บอกต้นคลิปไปได้เลยครับที่จะได้พาน้องๆทุกคนไปเล่นด้วยกันในไลฟ์สดนะครับซึ่งไลฟ์สดของพี่นะครับจะไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้วน้องๆสามารถกดติดตามเอาไว้ได้เลยแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำคลิปด้วยกันนะครับก็สามารถกดเข้า Discord หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับจะอยู่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับน้องๆคนไหนเห็นลิงก์หรือว่าไม่เห็นลิงก์ยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ให้กันด้วยนะครับว่าเข้าแล้วหรือว่าเข้าไม่ได้ยังไงฝากบอกไว้ให้กันด้วยนะครับเพราะว่าเวลาแจ้งเตือนไลฟ์สดก็จะมีแจ้งเตือนในนั้นเช่นกันแจ้งเตือนทำคลิปก็จะมีใน Discord เช่นกันครับเพราะว่าตอนนี้กลุ่ม ไอ จี เราใช้ไม่ได้ครับก็เลยเปลี่ยนไปใช้ Discord แทนครับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยู่ในกลุ่ม ไอ จี แล้วอยากจะเข้าไปใน Discord ก็สามารถเข้าไปได้นะครับไว้เจอกันในไลฟ์สดนะครับ